ต้องบอกว่าในการแข่งขันธุรกิจในระดับโลกนะครับมีชื่อบริษัทยักษ์ใหญ่จากเกาหลีใต้ที่คุ้นหูเราหลายแบรนด์นะครับตัวอย่างเช่น Samsung Hyundai และ LG นะครับ บริษัททั้งหมดเหล่านี้เนี่ยถูกเรียกว่าแชโบลซึ่งเป็นบริษัทขนาดมหึมานะครับที่มักจะบริหารงานโดยตระกูลเดียวและมีสินทรัพย์รวมมากกว่า 5 ล้านล้านวอน ข้อมูลในปี 2023 นะครับเกาหลีใต้มีแชโบลมากกว่า 80 แห่งโดย 10 อันดับแรกเนี่ยสร้างรายได้คิดเป็นเกือบ 60% ของ GDP ประเทศซึ่งมีมูลค่ามากกว่า 1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ นั่นหมายความว่าแชโบลเองเนี่ยมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อเศรษฐกิจเกาหลีใต้นะครับแต่อะไรคือที่มาของแชโบลทำไมพวกเขาถึงทรงอิทธิพลนักและอนาคตของแชโบลจะเป็นอย่างไรพอดแคสต์ EP นี้จะมาทำความรู้จักกับยักษ์ใหญ่แห่งวงการธุรกิจเกาหลีใต้กันให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับและอนาคตมันจะเป็นอย่างไรนะครับศึกชิงอนาคตเศรษฐกิจเกาหลีใต้ระหว่างกลุ่มบริษัทแชโบลกับสตาร์ทอัพหน้าใหม่ที่กำลังมาแรง เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดนทราดลจากดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่จะมาเล่าประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้จะมาชวนคุยกลุ่มธุรกิจยักษ์ใหญ่จากประเทศเกาหลีใต้อย่างแชโบนะครับกับความท้าทายของพวกเขาในยุคดิจิตอลเองที่ ตอนนี้เรียกได้ว่ากำลังโดนท้าทายจากกลุ่มบริษัทสตาร์ทอัพในประเทศเกาหลีใต้ ย้อนกลับไปในทศวรรษที่ 1960 นะครับเกาหลีใต้เนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความยากจนที่สุดในโลกนะครับ แต่ภายในเวลาเพียงไม่กี่ทศวรรษนะครับประเทศนี้เนี่ยได้ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกรายใหญ่ของโลก การเปลี่ยนแปลงอันน่าทึ่งนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับคำตอบอยู่ที่นโยบายของปาร์คชุงฮีประธานาธิบดีคนที่ 3 ของเกาหลีใต้ ปาร์คเองเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่จะยกระดับประเทศให้พ้นจากความยากจนนะครับ เขาจึงริเริ่มแผนพัฒนาเศรษฐกิจที่โฟกัสการส่งออกโดยเลือก 5 ภาคส่วนหลักได้แก่อิเล็กทรอนิกส์การต่อเรือเครื่องจักรกลปิโตรเคมี และโลหะที่ไม่ใช่เหล็กนะครับ ซึ่งภาคส่วนเหล่านี้เนี่ยได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลในโครงการที่เรียกว่า Heavy Chemical Industry Drive นโยบายนี้เนี่ยเปรียบเสมือนการหว่านเมล็ดพันธุ์ให้บริษัทต่างๆในเกาหลีใต้เติบโตนะครับและผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยโอ้โหมันน่าทึ่งเป็นอย่างมากนะครับในปี 1960 GDP ของเกาหลีใต้มีมูลค่าเพียงไม่ถึง 4,000 ล้านดอลลาร์เท่านั้นนะครับแต่ภายในปี 1979 ตัวเลขนี้พุ่งสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดเป็นเกือบ 67,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อย่างไรก็ตามนะครับการเติบโตอย่างรวดเร็วเนี่ยมันมาพร้อมกับความท้าทายนะครับในเดือนตุลาคมปี 1979 ประธานาธิบดีปาร์คชุงฮีถูกลอบสังหารนะครับมันได้ทิ้งคำถามเกี่ยวกับอนาคตของนโยบายเศรษฐกิจที่ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนวางรากฐานไว้ ในช่วงทศวรรษที่ 1980 และ 1990 เนี่ยแชโบลเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับและกลายเป็นหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจเกาหลีใต้ บริษัทเหล่านี้เองเนี่ยขยายธุรกิจไปยังหลากหลายอุตสาหกรรมนะครับตั้งแต่อิเล็กทรอนิกส์ไปจนถึงการต่อเรือจากยานยนต์ไปจนถึงเคมีภัณฑ์ Samsung เป็นตัวอย่างที่โดดเด่นของความสำเร็จนี้นะครับจากจุดเริ่มต้นที่ผลิตวิกผมส่งออกไปนิวยอร์กบริษัทได้พัฒนาตนเองเนี่ยจนกลายเป็นผู้นำระดับโลกในด้านอิเล็กทรอนิกส์และเทคโนโลยีเช่นเดียวกับ Hyundai นะครับที่เริ่มต้นจากอู่ซ่อมรถ ก่อนจะกลายเป็นผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำของโลก การเติบโตอย่างรวดเร็วนี้เนี่ยทำให้แชโบลมีอำนาจทางเศรษฐกิจมหาศาลนะครับ พวกเขาสามารถเข้าถึงเงินทุนได้อย่างง่ายดายมีเครือข่ายทางธุรกิจที่มีความแข็งแกร่งและมีอิทธิพลทางการเมืองเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามนะครับอำนาจเหล่านี้เนี่ยมันมาพร้อมกับการวิพากษ์วิจารณ์ว่าแชโบลผูกขาดเศรษฐกิจของเกาหลีใต้มากจนเกินไปหรือไม่และขาดความโปร่งใสในการบริหารงานการเติบโตอย่างรวดเร็วของแชโบลเนี่ยส่งผลให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจในสังคมเกาหลีใต้นะครับ ในขณะที่คนส่วนน้อยที่เป็นเจ้าของและผู้บริหารของแชโบลร่ำรวยขึ้นอย่างมหาศาลประชาชนทั่วไปเนี่ยกลับรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้รับประโยชน์จากการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างเท่าเทียมนะครับนอกจากนี้ยังมีข้อกังวลเกี่ยวกับการผูกขาดตลาดและการกีดกันการแข่งขันของธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลาง ในปี 1981 นะครับรัฐบาลเกาหลีใต้ได้จัดตั้งคณะกรรมการการค้าที่เป็นธรรมแห่งเกาหลีหรือ Korea Fair Trade Commission ขึ้นนะครับเพื่อกำกับดูแลการแข่งขันทางเศรษฐกิจ หน่วยงานนี้เองเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการควบคุมการผูกขาดและส่งเสริมการแข่งขันที่มีความเป็นธรรมมากขึ้นศาสตราจารย์ซุงวุกโจจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติโซลนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินได้อธิบายในเรื่องนี้ไว้ว่าคณะกรรมการการค้าที่เป็นธรรมแห่งเกาหลีเนี่ยมีหน้าที่สำคัญในการสร้างสมดุลระหว่างการเติบโตทางเศรษฐกิจและความเป็นธรรมในตลาดนะครับพวกเขาต้องเผชิญกับความท้าทายมากมายโดยเฉพาะการจัดการกับอิทธิพลของแชโบลที่มีต่อเศรษฐกิจเกาหลีใต้ อย่างไรก็ตามนะครับการปฏิรูปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะแชโบลเองเนี่ยมักจะมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับรัฐบาลและบ่อยครั้งที่ผู้บริหารระดับสูงของแชโบลที่กระทำความผิดก็มักจะได้รับการอภัยโทษนะครับโดยเหตุผลว่าการลงโทษพวกเขาเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมได้ แทโฮบาร์กอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการค้าของเกาหลีใต้กล่าวว่าการให้อภัยโทษแก่ผู้บริหารของแชโบลเนี่ยมันเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมาอย่างยาวนานนะครับในขณะที่บางคนมองว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจแต่คนอื่นๆเนี่ยกลับมองว่ามันเป็นการบ่อนทำลายหลักนิติธรรมนะครับ ความขัดแย้งระหว่างความจำเป็นทางเศรษฐกิจและความยุติธรรมนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายที่ซับซ้อนในการปฏิรูประบบแชโบลการสร้างสมดุลระหว่างการรักษาการเติบโตทางเศรษฐกิจและการส่งเสริมความเป็นธรรมในสังคมเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญที่รัฐบาลเกาหลีใต้ต้องเผชิญอย่างต่อเนื่องนะครับ แม้ว่าแชโบลจะยังคงมีบทบาทสำคัญในเศรษฐกิจเกาหลีใต้ แต่ลมแห่งการเปลี่ยนแปลงกำลังพัดผ่านนะครับ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เห็นการเติบโตของบริษัทสตาร์ทอัพ และธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือกลุ่ม SME ระหว่างปี 2020 ถึงปี 2023 จำนวนบริษัทสตาร์ทอัพที่ไม่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ในเกาหลีใต้เนี่ยเติบโตเพิ่มขึ้นถึง 12% เป็นมากกว่า 581,000 บริษัทนะครับ ซึ่งมันเป็นสัญญาณที่ดีของการกระจายตัวทางเศรษฐกิจ และการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมานะครับ ดอน ซอเทนตัน ที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านบริษัทและวัฒนธรรมธุรกิจเกาหลี ได้ให้ความเห็นไว้ว่า ตอนนี้เนี่ยเรากำลังเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจในภูมิทัศน์ทางธุรกิจของเกาหลีใต้นะครับ คนรุ่นใหม่หลายคนเนี่ย ไม่ได้มองหาการทำงานกับบริษัทขนาดใหญ่อีกต่อไป พวกเขาต้องการสร้างธุรกิจของตัวเอง และนำความรู้และประสบการณ์ที่มีมาสร้างสิ่งใหม่ๆ ตัวอย่างที่โดดเด่นของความสำเร็จในกลุ่มสตาร์ทอัพเนี่ยก็ได้แก่บริษัทคาเคาแพลตฟอร์มส่งข้อความยอดนิยม และคูปองนะครับ เว็บไซต์อีคอมเมิร์ซที่เติบโตอย่างรวดเร็ว บริษัทเหล่านี้เนี่ยกำลังท้าทายการครอบงำของแชโบลในบางอุตสาหกรรม และนำเสนอทางเลือกใหม่ๆให้กับผู้บริโภคนะครับ ในขณะเดียวกันแชโบลเองเนี่ยก็กำลังปรับตัวนะครับเพื่อรับมือกับความท้าทายใหม่ๆ Hyundai เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีของการปรับตัวนี้นะครับ เพราะบริษัทกำลังมุ่งหน้าสู่อนาคตของ Smart Mobility โดยลงทุนอย่างหนักในเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าและระบบขับขี่อัตโนมัติ นอกจากนี้รัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยยังมีบทบาทสำคัญนะครับในการส่งเสริมการเปลี่ยนแปลงนี้ โดยมีการเพิ่มการลงทุนในสตาร์ทอัพและ SME ผลักดันให้เกิดการสร้างงานใหม่ๆ และส่งเสริมการพัฒนาเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อบรรลุเป้าหมายการลดการปล่อยคาร์บอนนะครับ การเปลี่ยนแปลงนี้เองเนี่ยไม่ได้หมายความว่าแชโบลจะหมดบทบาทลงไปในทันทีนะครับ แต่ว่ามันเป็นการปรับสมดุลใหม่ของระบบเศรษฐกิจเกาหลีใต้ ที่จะเปิดโอกาสให้ผู้เล่นรายใหม่ๆ ได้แสดงศักยภาพ ในขณะเดียวกันก็เป็นการกระตุ้นให้บริษัทยักษ์ใหญ่ ต้องมีการปรับตัวและสร้างนวัตกรรมอยู่เสมอนะครับ บทสรุปอนาคตของแชโบลและเศรษฐกิจเกาหลีใต้ ก็ต้องบอกว่าแชโบลเนี่ยได้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของเกาหลีใต้ จากประเทศยากจนมากๆนะครับ สู่ประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำของโลก อย่างไรก็ตามนะครับความสำเร็จนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับความท้าทายมากมายนะครับ ทั้งในแง่ของการกระจุกตัวของอำนาจทางเศรษฐกิจ ความโปร่งใสในการบริหารงาน และความเป็นธรรมในการแข่งขันทางธุรกิจนะครับ ในปัจจุบันเกาหลีใต้กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญมากๆนะครับ การเติบโตของสตาร์ทอัพและ SME กำลังสร้างพลวัตใหม่ให้กับระบบเศรษฐกิจ ในขณะที่แชโบลเองเนี่ยก็กำลังปรับตัวนะครับเพื่อรับมือกับความท้าทายในยุคดิจิตอลความสำเร็จในอนาคตของเกาหลีใต้เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับความสามารถในการสร้างสมดุลระหว่างการรักษาจุดแข็งของแชโบลและการส่งเสริมนวัตกรรมและการแข่งขันที่เป็นธรรม การปฏิรูปอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านกฎหมาย การกำกับดูแล และวัฒนธรรมองค์กร ซึ่งจะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างระบบเศรษฐกิจที่ยั่งยืน และเป็นธรรมสำหรับทุกฝ่าย ในท้ายที่สุดนะครับ เรื่องราวของแชโบลเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับ แต่เป็นเรื่องราวของประเทศที่สามารถก้าวข้ามความยากจน สู่การเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจของโลก ด้วยความท้าทายและโอกาสใหม่ๆที่รออยู่ข้างหน้านะครับ เกาหลีใต้กำลังเขียนบทใหม่ของประวัติศาสตร์ทางด้านเศรษฐกิจ ที่จะเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับประเทศกำลังพัฒนาทั่วโลกในอนาคตนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของแชโบลและสตาร์ทอัพกับอนาคตของเศรษฐกิจเกาหลีใต้ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ